ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนสวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดี ผู้ชมคลิปครับ ที่เข้ามาดูคลิปของบุญส่งไมโครเนาะ ก็วันนี้ <coughs> ก็มาทำลาน เริ่มเสร็จแล้วครับแต่เหลือดินด้านไกลนู้นเห็นไหมด้านปลายมุ้งกีผมนู่นตรงนู้นจะมีลานต้องดินขาดอยู่นะปลายมุ้งกีนะ ตรงนี้จะเป็นแนวร่องน้ำครับพี่ๆเพื่อนที่ร่องน้ำเราจะขุดไม่ฟ้างมากครับนี่ฮะจะขุดไม่ฟ้างมาก แต่ตอนนี้บังเอิญมาเจอบ่อเก่านี่ครับ ตรงนี้เป็นบ่อเก่าเลยครับบ่อเก่าบ่อบริเวณนี้เลยเนี่ยบริเวณนี้จะเป็นบ่อเก่า คือตรงนี้เป็นที่เก่าแก่เขาปลูก ขุดดินไปถมบ้านเนาะจะเห็นว่ามีศาลเนี่ยเห็นมีศาลอยู่ไกลๆนู่น อันนี้เราก็ได้ลอกเลนขึ้นไปแล้ว นี่ครับปกติร่องจะขุดเท่านี้ครับพี่ๆเพื่อนนี่ครับร่องจะขุดเท่านี้นะฮะโค้งมานี่ครับเนี่ยร่องจะโค้งมานี่ปั๊บเนี่ยโค้งมาแนวมุ้งกีผมนี่ นะฮะโค้งมานี่โค้งมานี่โค้งมานี่ปั๊บโค้งมานี่ แล้วก็นี่ครับ ยิงตรงไปนู่นครับยิงตรงไปต้นมะม่วงไกลๆนู่นแต่นี้ตรงนี้เป็นบ่อเก่าก็ผมก็ยังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงผมอาจจะขุด ให้ใหญ่เท่าบ่อเดิมเลยเพราะว่าดูแล้วถ้าเกิดเราเอาดินถมมาคงไม่อยู่นะฮะมันอาจจะไม่อยู่นะ เดี๋ยวผมดูอีกทีว่าจะเอายังไง <laughs> แต่ตอนนี้เอาเลนขึ้นมาก่อนเพราะยังไงต้องเอาเลนขึ้นเพราะไม่เอาเลนขึ้นเนี่ยเราถมไปก็ไม่อยู่นะฮะมันไม่อยู่ ยังไงก็ไม่อยู่ครับถมขึ้นยังไงก็ไม่อยู่ ไอ้ส่วนดินเลนที่เราขุดขึ้นมานะครับพี่ๆเพื่อน เดี๋ยวเราจะตักดินแห้งนะครับดินแห้งๆนะครับดินฝุ่นๆเนี่ยแหละครับเนี่ยครับดินฝุ่นๆเนี่ยนะพี่ๆเพื่อนเนี่ยดินแห้งๆเนี่ย แต่บริเวณเนี่ยลอกแห้งๆเนี่ยพื้นเนี่ยแห้งๆเนี่ยแหละเนี่ยพื้นดินแห้งๆแบบนี้แหละเนี่ยแบบนี้แหละเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยที่เป็นฝุ่นเนี่ยเอามาเค้าครับ เค้าเพื่อให้ดินเลนนะครับเปลี่ยนแปรสภาพเป็นดินหมาด พอโดน 2-3 แดดก็จะเป็น ดินแห้งนะฮะเพราะว่าไม่อย่างนั้น มันเละๆอย่างนี้มันไม่สามารถทำงานจอดรถได้นะฮะเพราะว่าดินอย่างที่บอกครับคอนเซปต์เฮียคือว่า ไม่ต้องการซื้อดินครับทำไงก็ได้ไม่ต้องซื้อดินนะฮะเรา <laughs> ก็ต้องพลิกแพลงครับดิน เนี่ยมีประโยชน์นะฮะดินอะไรก็มีประโยชน์ทั้งนั้นแหละครับถ้าเกิดเรารู้จักวางแผนนะ ผมก็เดี๋ยวผมจะเค้ากับดินแห้งนะฮะเค้ากับดินแห้ง เดี๋ยวเอาไม้ไปลองแท็กตักด้านโน้นครับ นี่ครับเราเอาไม้มาครับมาลองแท็กครับกันพลาดครับพอตรงนี้ไปขี้เลนนะ เดี๋ยวตักลื่นลงไปในบ่องานเข้าอีกอยู่ตัวเดียวอายเขาตายเลยนะฮะอายเขาตายเลย นี่ฮะเราก็จะเอามาหนุนแท็กเรา นี่ฮะ ก็จะขุดยาวไปถึงนู่นครับพี่ๆเพื่อนอย่าให้พี่ๆเพื่อนดูก่อน นี่นะยาวไปยันนู่นเลยนะ โน่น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 ยาวไปยันนู่นเลย พื้นที่ตรงนี้เหลือประมาณ เนี่ยฮะที่เห็นไหมฮะยาขาวเขียวเตี้ยๆนี่เหลือประมาณสัก ในสายตาผมคิดว่าน่าจะเหลือราวๆสัก ประมาณ3งาน 3งานถึง1ไร่นะฮะ1ไร่ความสูงก็ประมาณ1เมตร ถ้าเกิด1เมตร1เมตรนี่1เมตร1เมตร1ไร่ ก็จะใช้ดินอยู่ประมาณราวๆ 1,600 คิวนะฮะ1เมตร1ไร่ก็ 1,600 คิว 1,600 คิวถ้าเกิดว่าพี่ๆเพื่อนอยากรู้ว่าเอ๊ะ ไอ้1ไร่1เมตรเนี่ยมันใช้ดินเท่าไหร่ ขุดดินเท่าไหร่ถึงจะพอพี่เพื่อนก็วัดพื้นที่เนี่ยครับวัดพื้นที่ แนวร่องเนี่ยนะวัด กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่แล้วคิดไปคิวออกมาก็จะรู้แล้วครับแต่ดินที่เราขุดขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นคิวแน่นนะ สมมติว่าพื้นที่ที่เราขุดเนี่ยประมาณ เราสมมติว่าเรา วัดกว้างยาวสูงวัดกว้างยาวลึกได้สมมติว่าได้สัก 1,400 เอาไปถม 1,600 อ่ะมันจะถมได้พอดีครับเพราะว่ามันเป็นเราขุดคิวแน่นไปถมคิวหลวมเนาะมันก็จะเต็มพอดีแหละแต่ว่ามันถามว่าเราขุด 1,600 ไปถม 1,600 เลยมันจะเหลือ เพราะยังไงเราก็ไม่สามารถเหยียบแน่นได้เหมือนธรรมชาติ ที่เขาแน่นตัวของเขาเองนะเพราะว่าเราไม่ได้มีรถบดรถอะไรพวกนี้นะอันนี้ก็มาแนะนำพี่ๆเพื่อน ในการคิดคิวดินนะ เรารู้ว่าเฮ้ยขุดร่องดินเท่าไหร่อะไรยังไงตัวส่วนผมก็เดี๋ยวผมจะดูกะด้วยตาเปล่านะฮะกะด้วยตาเปล่ากะด้วยตาเปล่าเอาถ้าเกิดเราทำอยู่ทุกวันเราก็จะพอมองออกครับ เราก็ลื่นไหลตามหน้างานไปครับ ปรับตามหน้างานไปนี่ครับเดี๋ยวเราจะขุดดินเปียกๆเนี่ยครับพี่ๆเปียกๆนี่แหละเนี่ยเปียกๆเงี้ย เขาก็ดินแห้งแล้วเราทอยไปไกลๆนู่นครับพี่ๆเมื่อเราทอยไปมุมนู้นไกลๆนู่นน่ะโอ้โหทอยเข้าไปนู่นก็ กว่าจะถึงก็หมาดพอดีครับบนดินแห้งมากเลยมากก็หมาดพอดีนะมันก็ใช้งานได้พอดีเราไม่ต้องทิ้งไงนะเราไม่ต้องทิ้งเพราะว่าปกติเขาจะขุดไปทิ้งกันเนาะถ้าเกิดตามโครงการตามอะไรพวกนี้เขาจะขุดไปทิ้งเหมือนจะไม่เอาแต่เราทิ้งไม่ได้ครับมันมีค่าฮะและอย่างที่มันที่เช่าด้วยฮะเราจะซื้อดินเข้าก็ไม่ใช่ที่ โอเคเดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปครับพี่ๆเพื่อน นี่ครับลงมาอยู่ก้นบ่อแล้วครับพี่ๆเพื่อน นี่ครับดูแล้วมันไม่น่าจะอยู่นะครับนี่ครับเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้ร่องเก่าเนาะเนี่ยเห็นไหมมันพังลงไป ข้างล่างเป็นขี้เลนนะครับพี่ๆเพื่อนนี่ครับเดี๋ยวผมว่าจะขุด ให้มันเท่าบ่อเดิมเลยครับแล้วล้วงดินขึ้นไปให้หมดเลยครับว่าอย่างนั้นอันนี้ผมดูดินลงมาอยู่ด้านล่างนะฮะ ตรงนี้เราก็จะทำชานครับตรงนี้ว่าทำไม่คืนแล้วไม่อยู่ครับเนี่ยครับมันไม่อยู่ครับเพราะว่ามันเป็นร่องเก่าเนาะ เดี๋ยวเราก็จะตักเอาดินแข็งๆนี่ครับลงไปรองครับนี่ฮะ ดินแบบแข็งๆนี่ครับลงไปรองแล้วก็ทำชานครับ ถามมันอยู่ดีไหมมันก็ไม่ถามไม่ถึงก็อยู่ดีหรอกครับพี่ๆเพื่อนแต่ก็ดีกว่าไหลๆเละๆนะฮะ นี่ครับเห็นว่าร้าวแล้วครับนี่ครับร้าวแล้วครับร้าวแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะลอกดินขึ้นไปข้างบนครับ ขึ้นไปให้หมดเลย นะฮะเอาตรงนี้บ่ออาจจะใหญ่หน่อยก็ต้องทำใจครับ ต้องทำใจเพราะว่าถ้าเรากบไม่ปลอดภัยแน่ครับถ้าเกิดเรากบเนี่ย วันดีคืนดีมันพังบุ๊บลงมาถ้าเกิดรถจอดอยู่นี่รถตกบ่อนี่อันตรายมากครับเพราะว่า รถที่มาจอดก็น่าจะเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะ มาครับมาเป็นลูกค้าเนาะถ้าเกิดมันตกบ่อไปก็เสียชื่อร้านหมดอะไรอย่างนี้เพื่อความปลอดภัยนะ เรามองถึงอนาคตนะก็ ขุดบ่อดีฝ่าครับ ขุดเท่าบ่อเดิมเลยครับ นะฮะขุดเท่าบ่อเดิมเลยแล้วก็ล้วงให้ลึกกว่าเดิมหน่อยครับขี้ลงขี้เลนเราเอาหมดครับ เดี๋ยวเราตักขี้เลนเราตักไปตักไปเดี๋ยวมันก็นี่เองครับพี่ๆเพื่อนก็ มันจะแห้งเองครับยิ่งทอยไกลมันก็ยิ่งแห้งนะครับนี่ครับหลังจากเมื่อวานนี้เป่ารังผึ้งเนาะก็ โอเคครับรถ รู้สึกว่าการระบายความร้อนดีขึ้นเยอะครับดีขึ้นเยอะนะฮะ ครับแล้วเราก็จะกดกดกดอย่างเงี้ยครับกดกดแล้วเราก็จะแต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 ะเพื่อให้เป็นชานฮะ เนี่ยเราล้วงไส้ดิน เลนออกหมดแล้วจริงๆต้องล้วงเยอะกว่านี้ครับแต่อันนี้มันเดี๋ยวมันก็อยู่ใต้น้ำครับพี่ๆเพื่อนตรงนี้มันอยู่ใต้น้ำแล้วมันไม่เห็นแต่ว่าเราจะทำก่อน นะฮะ จริงๆเราก็อาจจะมองข้ามก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่า ก็ยังไงดีอะเพื่อความชัวร์นะฮะเอาซะหน่อยเอาซะหน่อย เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นเนี่ยครับช่วงตรงนี้นะมันจะเป็น เนี่ยช่วงตรงเนี้ยมันจะเป็นทางเข้ารถเข้ารถออกนะมันจะมีทางเข้ารถเข้ารถออกอีกทางนึงเนี่ยขึ้นไปอย่างเงี้ยทะลุไปด้านหลังโน่นอีกทางนึงนะฮะ เราก็เก็บทุกรายละเอียดครับก็เน้นหน่อยครับเน้นหน่อยเน้นหน่อย ไม่ได้เสียละเวลาอะไรเยอะแยะครับ โอเคครับเดี๋ยวดูคลิปต่อไปครับเดี๋ยวดู ตอนต่อไปครับตอนทอยดินครับตอนเก็บดินขึ้นจากบ่อหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวให้พี่เพื่อนดูรูปร่างเป็นยังไงนะฮะพี่เพื่อน เนี่ยอันนี้อยู่ก้นบ่อเลยเรา อารมณ์เหมือนประมาณขุดบ่อสองชั้นนะครับ <laughs> โอเคครับ นี่ครับพี่ๆเพื่อน เสร็จแล้วครับ เนี่ยจะแปลงให้ดูตรงนี้ ทีแรกร่องมันจะด้วนแค่นี้นะร่องจะด้วนแค่นี้ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อที่ผมถ่ายให้ดูนะ ที่เป็นบ่อเก่า จริงๆแล้วร่องมันต้องตรงมานี่ครับพี่ๆเพื่อนร่องมันต้องตรงกันไปนี้แบบเนี้ย แต่นี้ตรงนี้เป็นร่องเป็นบ่อเก่าเป็นบ่อเก่าแล้ว เราจะขุดถมตรงไปมันจะไม่อยู่ เดี๋ยว ถมตรงเนี้ยเดี๋ยวตรงเนี้ยถ้าเราถมตรงนี้เดี๋ยวมันจะพังลงมาในบ่ออย่างที่เคยพูดไว้ ก็เลยตัดใจขุดตามรูปเดิมนะครับรูปเดิมมันจะเป็น แต่ผมกบมุมนี้หน่อยหนึ่งนะมุมนี้ผมกบหน่อยหนึ่งเนี่ยมุมนี้กบหน่อย เนี่ยเป็นบ่อสี่เหลี่ยมงี้ผมก็ปิดตรงนี้หน่อยแล้วไปนี่เข้าโค้งมานี่นะฮะ นี่ครับเสร็จแล้วครับลอกเลนเข้ามาลึกเลยครับไม่ลอกเลนเข้ามา โอ้ครับทอยดินไปนู้นแล้วครับดินทอยไปหมดแล้ว นี่ครับตรงนี้ก็จะมีต้นอันนี้นะ ต้นมะกอกล้มไปแล้ว นะมะกอก แล้วต้นมะพร้าวก็ล้มหมดแล้ว นี่ครับตรงนี้จะเป็นทางออกอีกทางนะ ตรงนี้ร้านอาหารนี่ก็จะวิ่งมาฮะเนี่ยจะวิ่งออกทางนู้นทางนึงแล้วก็ออก เข้าออกตรงนู้นได้ทางนึงทางนี้ทางนึงแล้วก็ จะออกทางนี้อีกทางนึงเป็นสามทาง นี่ครับก็จะออกตรงนี้ไปได้อีกทางหนึ่ง นี่มา clearing แล้ว เคลียร์แล้ว พร้อมปูนคุกครับนี่จะออกนี้ได้อีกทางหนึ่ง ตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะขุดล่อง นี่ครับขุดล่องแนวนี้ ขุดล่องแนวนี้เอาดินขึ้นมาปูตรงนี้ให้เต็มนะฮะ อันนี้ก็เป็นบ่อที่ผมขุดถ่ายให้ดูนะ ความคืบหน้า นะทำเสร็จแล้วรูปร่างก็จะประมาณนี้ <laughs> โอเคครับพี่ๆเพื่อน ยังไงบุญส่งแมคโครต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้บุญส่งแมคโครด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม